เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม BLEACHเทพมรณะชีวิตนิรันดร์มากับผม Zakkanis กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับเหมือนเดิมเลยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์ในคลิปนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ในวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับก็เป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนตัวละครนะครับหรือว่า Limited Exchange นะครับการแลกเปลี่ยนตัวละครในที่นี้นะครับของรางวัลก็คืออูโนฮานะโอ้โหเป็นตัวละครที่หลายๆคนตั้งตารอนะครับแล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะบอกเลยว่าอืมห้าสิบเศษนี้นะครับใช้เหรียญทั้งหมดเก้าสิบห้าเหรียญเท่านั้นนะครับในการแลกนะฮะ สายฟรีทุกคนนะครับสามารถแลกได้เลยครับ หรือว่าถ้าใครแบบว่าเอ้ยพี่ผมไม่เอาฮานะนะผมอยากได้ตัวอื่นเนี่ยก็สามารถแลกได้นะครับแต่ฮานะถือว่าเป็นตัว limited นะครับก็แนะนำให้ได้ฮานะก่อนนะครับกิจกรรมนะครับของตู้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเก้าวันนะครับแต่กิจกรรมที่เราหาเหรียญนี้เนี่ย จะอยู่แค่เจ็ดวันเท่านั้นนะครับผมและอย่างหนึ่งครับเหรียญตรงนี้ ได้ไม่เท่ากันและไม่แน่นอนด้วยนะฮะบอกให้เลยว่า ใครลงพลาดหรือว่าตีพลาดอะไรยังไงเนี่ยโหเสียดายแทนนะครับผมบางคนได้สิบสอง สิบสามเหรียญก็มีครับบางคนได้สิบเจ็ด สิบแปดก็มีนะ ก็ได้ที่มันแตกต่างกันเยอะมากๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าในตู้เนี่ยมีอะไรให้เราแลกได้บ้างนะครับหลักๆเลยครับตัว limited ของเราก็คืออุโนฮานะนะฮะอันนี้คือเอาแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีคุมามุระนะครับเทสไซโทเซนมายุรินะครับสำหรับใครที่สนใจตัวไหนนะครับผมซึ่งผมแบบผ่านก่อนผ่านก่อนนะฮะตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ชุนซุยนะครับใช้สามร้อยนะครับโซเซนใช้สองร้อยนะครับแล้วก็จะมีตำราลับนะครับใช้เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คเลือกนะครับอาวุธสำหรับ เอส อาร์ ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเศษแดงนะก็จะมีนะครับ แก่นแท้ปลุกตื่นนะครับแล้วก็ แหล่งอาวุธวิญญาณตรงนี้โอ้โหจริงๆผมก็อยากแลกนะเพราะว่าผมขาดอีกสามชิ้นผมก็จะทำเบียวคุยะขึ้น ยู อาร์ แล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับหักห้ามใจตัวเองไว้ก่อนดีกว่าอืมเราสายฟรีสายฟรีหรือหรือหรืออะไรดีเนี่ยรู้สึกว่าเราหลงเติมไปเยอะนะไม่ไม่น่าเรียกตัวเองว่าสายฟรีได้แล้วนะตอนนี้นะครับก็มีของอย่างอื่นอีกมากมายนะครับถ้าใครสนใจอันไหนก็สามารถแลกไปได้กันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการได้รับเหรียญก่อนนะครับว่าได้รับจากไหนกันบ้างนะครับอันดับแรกนะครับเป็นกิจกรรมนะครับกิจกรรมนี้ก็คือให้เราไปสู้บอสกับไอเซนนั่นเองที่เป็นไอเซนล่างที่ ล่างแปรพักไปแล้วอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดวันนะครับกิจกรรมอยู่ที่หกวันกับอีกยี่สิบชั่วโมงก็คือเจ็ดวันนั่นเองนะครับถ้าใครอยากได้นะ ก็ลองมาลงดูครับที่สังเกตมานะระดับเหรียญเนี่ยจะได้แตกต่างกันนะครับอารมณ์ของบอสนะครับเหมือนเราลงไปตีบอสหน่วยของเรานะครับให้ลงมือนะก็คือตีมือด้วยกันเองแล้วก็หาตัว damage เข้าไปนะครับหรือว่าตัวเด้งเลือดหน่อยๆนะครับเข้าไปเพื่อเพื่อสามารถเด้งเลือดได้เพราะว่าบอสจะสับ จะใส่ ulti อยู่สองรอบนะครับผมก็คือตอนที่เป็น turn ที่สามแล้วก็ turn ที่หกนะครับหกหรือเจ็ดนี่แหละก็จะใส่ ulti อีกรอบหนึ่งนะครับบอกเลยว่า ulti แรงตีธรรมดาก็ติดสับสนด้วยนะ ก็พยายามหาตัวไปแก้ทางนะครับอารมณ์เหมือนตีบอสเลยนะครับอันนี้หลักๆเราจะได้ตรงนี้นะครับของผมทำได้ไปที่สิบห้าเหรียญโกนะ ส่วนถ้าใครแบบว่าเอ้ยพี่ถ้าผมไม่อยากได้ตรงนี้แล้วสามารถหาได้ตรงไหนอีกบ้างนะครับนี่ฮะแพ็คนั่นเองนะครับอารมณ์เหมือนเหรียญโกครั้งที่แล้วเลยนะฮะที่เราแลกตัวละครไป ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเหรียญสามสิบสามบาทนะ บางทีอาจจะเติมร้านอาจจะถูกลงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีให้เลือกเติมนะครับ ถ้าใครต้องการเพิ่มขนาดไหนเนาะ แล้วก็จะมีแพ็คจำกัดเวลาที่เป็นของเขาเลย แปดร้อยบาทจะได้ สามสิบแปด เหรียญ หนึ่งพันหกร้อย จะได้ เจ็ดสิบห้า และ สามพันสองร้อย จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บอกเลยว่าเยอะมากๆ โอ้ย มีแต่อันที่เสียตังค์ทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็อ่ะสายฟรีก็ตีตัวละครดีกว่านะครับ ตีบอสนั่นแหละโอเค เดี๋ยวเราไปดูของผมนะครับ ว่าตอนที่ผมตีเนี่ยตียังไงนะครับ กดไปเลยนะ ตอนที่ตีตอนนั้นนะครับ ผมใช้ตัวละครที่เป็นตัวหลักๆของทีม แต่ประเดิมว่าลืมเอามายูริออกไปนะครับ อ่า ก็หาตัวที่ตีแล้วเด้งเลือดนะครับ ตัวที่ตีสี่ครั้งแล้วเด้ง ผมใช้เป็นโซถ่ายทอดการต่อสู้ของอุคิทาเกะนะ ให้กับซันเนสึก็เลยเวลาตีสี่ครั้งหรือว่าตัวละครใดในทีมเราตีครบสี่ครั้งอ่ะ อุคิทาเกะก็ทำการเด้งเลือดไปนะครับ ก็จะมีตัวเด้งเลือดอยู่ทั้งหมดสามตัว ก็คือชุนซุย โยรุอิจิ แล้วก็ซันเงสึ นี่เห็นไหมติดโกลาหลเนี่ย ตัวเนี้ยเธอนี้ผมพลาดมาก ถ้าไม่ติดโกลาหลเนี่ยน่าจะได้ประมาณสิบหกเหรียญ เราก็ตีไปเลยครับ แต่ละหลอดเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเหรียญโกนั่นเอง อื้อหือ ตีทีมตัวเองเนี่ยติดขี้ดีมากเลย
波動の球。
คิมปาจิเอ้ย นี่ฮะ turn ที่สามก็จะทำการใช้ ulti ตีไป รอบนี้เราจะใช้ ulti
命をもらっておくとしようか。ビビってんじゃねえよ。おい。散れ。千本桜。引けば追いつく。せば死。
รอบนี้เราก็ตีปกติไปเรื่อยๆนะ ก็คือพยายามเล่นมือเองดีกว่า รู้สึกว่าการ auto มันไม่น่าจะได้ของดีนะ เพื่อความชัวร์เพื่อความชัวร์เล่นมือดีกว่า เราก็ได้วางไทม์ไลน์ตัวละครนะว่าไอตัวไหนที่มี combo เนี่ยเอาไว้ตีตอนท้ายให้มันแรงๆ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเศษที่ผมได้รับมาแล้วนะ ก็คือถ้าใช้พลังสองล้านสามเนี่ย ถ้าเราตีไป damage เนาะ เราจะได้เศษมาประมาณอยู่ที่สิบสี่นะ นี่เศษเศษที่เราได้รับไปนะครับ
波動の球。
อ่ารอบที่หกแล้ว ไอเซนก็ทำการใช้ ulti อ่า turn นี้ผมโชคดีตรงที่ว่ามี reborn ของเคบาจิ reborn ของเคบาจิทำงานนะครับ ก็คือซันเงสึนั่นแหละทำงานให้เคบาจิ ก็เลยได้เอาเคบาจิลงอีกรอบหนึ่งที่เป็นรอบของ
命をもらっておくとしようか。
ulti สามารถสู้กันได้สูงสุดสิบรอบนะครับผม ตีไป นี่ติด critical สวยมาก รอบนี้เราก็เสียเคบาจิ แล้วก็ติดโกลาหลไป แต่ตัวเด้งเลือดเราก็ยังทำงานดีอยู่นะ อันนี้ก็เด้งเลือดไปเรียบร้อย
波動の球。
ไป turn ที่เก้านะก็จะทำการใช้ ulti อีกรอบหนึ่ง แต่ชุนซุยยังรอด ไม่ยังรอดนะครับยังรอด
命をもらっておくとしようか。
ตีรอบนี้ก็จบเรียบร้อย เพราะว่ามันครบสิบพอดีนะครับนี่
命をもらっておくとしようか。
อ่าเราก็ได้ไปประมาณสิบห้าครับผมที่ผมทำไปนะ ก็จะประมาณนี้นะฮะก็สามารถทำได้เพิ่มกว่านี้นะอยู่ที่การตีให้เกรดไปเรื่อยๆนะครับใครที่ damage สูงๆหรือว่าตัวละครที่ค่าพลังสูงอ่ะผมว่าน่าจะสบายในการลงกิจกรรมพวกนี้นะ ก็พยายามสะสมไปครับก็เจ็ดวันนะครับอันนี้ผมคำนวณจากของผมเลยนะเจ็ดวันผมจะได้ไปที่หนึ่งร้อยห้า เหรียญโก ก็สามารถมาแลกอุโนฮานะได้พอดีเป๊ะๆนะครับเหลือเศษเล็กๆน้อยๆอาจจะเอาไปลงอย่างอื่น นะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับถ้าใครบอกว่าเอ้ยจะขึ้น ยู อาร์ เบียคุยะแล้วอยากได้เนี้ย มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งเข้ามาเพิ่มเติมนะฮะก็คือการลง arena ตรงนี้นะครับ arena รอบนี้นะฮะของรางวัลจะเป็นการคูณสองแล้วนะครับ แน่คูณสองนะนี่ ถ้าใครอดใจรอนะครับก็รอสองวันนะครับวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะได้ตัวละครพอดีนะฮะผมก็รอเหมือนกันนะพรุ่งนี้ก็น่าจะมีคลิปการขึ้น ยู อาร์ ของเบียคุยะมาให้ทุกคนได้ติดตามชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ละกันเพื่อให้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเข้ามานะครับ ซึ่งกิจกรรมคูณสองนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าอยู่กี่วันนะเดี๋ยวเราขอไปดูกันก่อนนะ กิจกรรมสุดมัน น่าอยู่ตรงนี้แหละ นี่กิจกรรม arena โอ้ทวีคูณอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์โห อย่างเยอะเลยนะ คือ ได้สิบสี่เศษนะ แล้วก็ชิปแดงอีกสิบสี่ มา ปู่ปู่สามดาวนี่ต้องมาแล้วดูทรงแล้วได้ปู่สามดาวแน่นอนนะไม่น่าจะพลาดอะไรแล้วล่ะดูทรงละ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเดือนละกันแล้วไว้เจอกันใน part ต่อไปนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ